ไม่สะดวกมาเซ็นลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเรามีไปส่งรถถึงที่มีเซ็นถึงที่นะครับผม
ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ไปดู รถดูไปหลายเต็นท์มาก แต่ไปถูกใจเต็นท์เราเนาะ
สวัสดีครับผมอีกเช่นเคยนะครับเต้น Ae Autocar นะครับวันนี้เราจะไปส่งรถนะครับให้กับลูกค้านะครับ
Okay.
ที่สัตหีบนะครับผมคันนี้เป็น Isuzu นะครับ V-Cross นะครับ ตัว 4x4 นะครับผมคันนี้ นะครับลูกค้าไม่สะดวกมาเซ็นลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเรามีไปส่งรถถึงที่มีเซ็นถึงที่นะครับผม นะครับสิ่งที่ต้องเตรียมก็มีโบนะครับ2เลยกุญแจพวงใหญ่นะครับ3เลยนะครับ เป็นป้ายนะครับ นี่ครับ เป็นตัว 4x4 นะครับตัวนี้ Isuzu V-Cross นะครับผม เดี๋ยวเราจะใกล้ออกเดินทางกันแล้วนะครับ
Okay.
เดี๋ยวไปส่งรถให้ลูกค้าที่สัตหีบกันดีกว่า เดี๋ยวระหว่างทางเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูนะครับในระหว่างทางนะครับผม เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ let's go นะครับตอนนี้ก็ถึง บ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบ้านลูกค้าอยู่ในค่ายเลยนะครับผม
Okay.
เดี๋ยว รอเซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้วเรามาปล่อยรถกันเลยนะครับผม เราชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมเซลล์พี่เล็กนะครับ จากเต็นท์ Ae Autocar นะครับ วันนี้เรานำรถมาปล่อยให้กับลูกค้านะครับ
Okay.
ลูกค้าอยู่ที่สัตหีบครับ ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ไปดู รถดูไปหลายเต็นท์มาก แต่ไปถูกใจเต็นท์เราเนาะ ไปถูกใจเต็นท์เราแล้ววันนี้ก็ทำเรื่องผ่าน
ค่ะ
เราก็เอารถมามอบให้กับลูกค้านะครับ ที่สัตหีบ เดี๋ยวเรามาสอบถามลูกค้ากันว่าซื้อรถกับทางเต็นท์เรา เอกสารยุ่งยากไหม เอกสารยุ่งยากไหมครับคุณพี่
ไม่อะค่ะ
ไม่ยุ่งยากเนาะ
ค่ะ
บัตรประชาชนใบเดียว
ใช่ค่ะ
ก็ซื้อได้ก็ได้เป็นหนี้ สมใจเลย
ค่ะ
<laughs> เนาะโอเคนั้นก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ อันนี้ผมการันตีให้ลูกค้าการันตีให้ว่าซื้อรถกับเราบัตรประชาชนใบเดียวก็ซื้อได้ อาชีพ
Okay.
ค้าขายเนาะ
ใช่ค่ะค้าขายค่ะ
ขายของ เนาะก็ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
Okay.
หากท่านใดสนใจรถมือสองสภาพดี สภาพนางฟ้า ไมล์น้อย วิ่งน้อย มือสองป้ายแดง ต้องที่ Ae Autocar เท่านั้นนะครับผม